ดูเหมือนศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหนนี้ จะกลายเป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดเต็มตัวของกอนซาโล กาเซีย ดาวรุ่งวัย 21 แห่งสโมสรเรอัลมาดริดเลยครับสำหรับกาเซียนี่คือตัวท็อปมาดริดชุดเล็ก ผู้ทำผลงานในลีกสำรองได้ร้อนแรงและน่าจับตามองมากๆ อย่างฤดูกาลก่อนกาเซียซัดไป 25 ประตูจากการลงสนาม 36 นัด ที่สำคัญนี่คือผลผลิตลูกหม้อชุดขาว ที่เข้ามาฟูมฟักฝีเท้ากับทีมเยาวชนมาดริดตั้งแต่ปี 2018 อยู่กับทีมมา 7 ปีเต็ม ค่อยๆ เติบโตตามสเต็ปเป็นตัวหลักชุดเล็กก่อนจะเริ่มถูกดันขึ้นชุดใหญ่ในช่วงหลัง เรียกว่าฝีเท้าจัดอยู่ในระดับคุณภาพตัวท็อปของรุ่น เหมือนกับที่ผมมึงจัด KAÏ grooming มาใช้ บอกเลยว่าคุณภาพแน่นไม่แพ้กันครับ ใครเคยมีปัญหามังกรกินหมี่หรือกลิ่นอับน้องชาย ต้องลองใช้เครื่องเล็มขนจากไข่อ่อนโยนไม่บาดไม่คัน ใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย เครื่องล้างน้ำได้กันน้ำ 100%พอเล็มเสร็จผมต่อด้วยไข่คลีนเซอร์ คลีนเซอร์ล้างน้องชายที่ให้ feeling สะอาดแบบสบู่ทั่วไปให้ไม่ได้ มี 2 สูตรเย็นสดชื่นกับอุ่นผ่อนคลาย ไม่แสบไม่ระคายเคืองผิว ผมใช้มา 2 อาทิตย์ รู้สึกได้เลยครับ ว่ากลิ่นอับลดลง แถมสะอาดสบายไข่มากๆ ที่สำคัญ 7.7 นี้ ใครจัดโปรพิเศษให้แฟนช่อง The Moment เครื่องเล็มขนลดใหญ่เที่ยงคืนเที่ยงวัน 3 ทุ่มเหลือเพียง 1,444 บาท ส่วนคลีนเซอร์ราคาก็ดีงาม 2 แบงค์แดงมีทอน ใครอยากลองผมปักพิกัดไว้ให้ด้านล่าง ฝากด้วยนะครับ KAÏ grooming แบรนด์ที่แคร์ไข่ชายมากที่สุด อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าการสอดแทรกขึ้นมาแย่งตำแหน่งเรอัลมาดริดชุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มองดูคู่แข่งในแนวรุกทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส ที่จองสัมปทาน 11 ตัวจริงอยู่แล้ว ไหนจะบรรดาสำรองฝีเท้าดีอย่างเอนริก โรดริโก หรือบาฮิม ดิอาส ที่พร้อมลงสนามทุกเมื่อ กล่าวคือโอกาสที่เด็กน้อยโนเนมจากทีมเยาวชน จะหาญกล้าพอขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแทบเป็นไปไม่ได้ทว่าบางครั้งจังหวะชีวิตคนเราก็เปลี่ยนแปลงกันในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกับเจ้าหนูกาเซียที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยออกสตาร์ตตัวจริง ไม่เคยยิงประตูให้ทีมชุดใหญ่ แต่จู่ๆหลายอย่างกลับเป็นใจเปิดทางให้เขาได้ปล่อยของ กลายเป็นที่รู้จักในเวลาไม่ถึงเดือนครับ จากการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากคาร์โล อันเชลอตติมาเป็นชาบี้ อลอนโซที่รายหลังดูจะเปิดโอกาสดันดาวรุ่งติดทีมเยอะขึ้นตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกกับชุดขาวไทม์ไลน์เดียวกันปฏิทินลูกหนัง โคจรมาถึงโปรแกรมฟุตบอลสโมสรโลกที่หลายทีมใช้เป็นเวทีปรับแผนลองแท็กติก แน่นอนว่าจุดนี้เป็นผลดีต่อบรรดาดาวรุ่งตัวสำรองที่ต้องการโอกาสลงเล่นมากๆสำคัญสุดคืออาการบาดเจ็บของคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เปิดทางให้กาเซียได้ลงสนามต่อเนื่องตั้งแต่นัดแรกรอบแบ่งกลุ่ม จนถึงเกมล่าสุดด่านน็อกเอาท์เมื่อทุกอย่างลงล็อกโอกาสมาวางตรงหน้า เจ้าเด็กโนเนมอย่างกอนซาโลกาเซียก็คว้าไว้ได้ไม่หลุดมือใช่ครับ ถึงตรงนี้กาเซียออกสตาร์ตตัวจริงให้มาดริดในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกไป 5 เกม เขาทำได้ถึง 4 ประตู 1 แอสซิสต์ทุกๆ 75 นาทีมีส่วนร่วมกับประตู 1 ลูก จะช็อตเข้าฮอสเยือกเย็นใส่อัลฮิลาลลูกจ่ายตามน้ำให้กูแลเกมชนะปาชูก้า ชิปปิดกล่องสุดเหนือชั้นแมตช์ถล่มเซาบวก จังหวะโขกประตูชัยใส่ยูเวนตุส กระทั่งล่าสุดกระโดดชาร์จจ่อๆเกมกับดอร์ทมุนด์เรียกว่ายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ ผลงานระดับนี้แทบไม่รู้สึกว่ากาเซียคือดาวรุ่งอายุ 20 ต้นๆ แต่เจ้าหนูนี่เหมือนกองหน้าที่อยู่กับทีมมานานมากกว่า ข้อมูลน่าสนใจอีกอย่างคือแต่ละเกม กอนซาโล กาเซียขอโอกาสง้างเท้ายิงเฉลี่ยนัดละไม่เกิน 3 ครั้ง เขาพร้อมเปลี่ยนเป็นประตูได้เสมอ บางแมตช์แทบไม่ได้สับไกล แต่โอกาสแรกมาเมื่อไหร่นี้โป้งเดียวจอด ที่โคตรสุดคือยิงไปยิงมา น้องมันขึ้นแท่นดาวซัลโวร่วมประจำรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ 4 ประตูแล้วครับ เมื่อหันมองคู่แข่งส่วนใหญ่ที่ชิงตกรอบกันไป 2 เกมที่เหลือหากมีชื่อบนสกอร์บอร์ดอีก โอกาสจบทัวร์นาเมนต์ในฐานะดาวซัลโวของกาเซียนั้นมีสูงมากๆ โอเค ท่ามกลางเสียงชื่นชมเจ้าหนูวัย 21 ไม่ขาดสาย อีกคนที่ต้องให้เครดิต คือชาบี้อลอนโซที่มองเห็น และให้โอกาสกอนซาโลกาเซีย ดาวรุ่งที่ก่อนหน้าไม่เคยออกสตาร์ตตัวจริง ไม่เคยยิงประตูให้ทีมชุดใหญ่ด้วยซ้ำ นึกภาพอลอนโซกล้าส่งกาเซียลงสนาม ก่อนบรรดาสำรองตัวเลือกแรกๆอย่างเอนริกโรดริโกและไม่ใช่ส่งท้ายเกมไม่กี่นาทีนะ แต่กุนซือชุดขาวป้ายแดง จับเด็กมันออกสตาร์ตตัวจริงตั้งแต่นัดแรกเลยคืออลอนโซต้องเชื่อมั่นและมองเห็นบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ บางอย่างที่คนอื่นไม่เห็นสำหรับกอนซาโลกาเซีย ด้วยฝีเท้าเส้นทางขาแข้ง ความร้ายกาจในการจบสกอร์ skill ลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อน รวมถึงความเป็นลูกหม้อสโมสร ไม่แปลกที่มาดริดนิสต้าหลายคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าพวกเขาเห็นภาพราอูลกอนซาเลสในตัวเด็กคนนี้ครับ จุดเชื่อมโยงน่าสนใจคือช่วงฟูมฟักกับทีมเยาวชน กาเซียเคยอยู่ภายใต้การคุมทีมของราอูลในเรอัลมาดริดกาสติยาด้วย และฟอร์มการเล่นน้องมันที่ทำแฟนบอลคิดถึงราอูลนี่เรียกว่าได้วิชาอาจารย์มาเต็มๆ เอาล่ะที่สุดแล้วต้องยอมรับว่าสไตรเกอร์เบอร์ 9 มาดริดสไตล์นี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ นานๆทีจะแจ้งเกิดสักคน ยิงกอนซาโลกาเซียไต่เต้าจากทีมเยาวชนมาดริดขึ้นมาท้าชิงแย่งตำแหน่งบรรดาซูเปอร์สตาร์ทีมชุดใหญ่ ยิ่งน่าเชียร์น่าเอาใจช่วยเด็กมันสุดๆลุ้นให้พัฒนาฝีเท้า ยืนระยะยาวๆนี่เป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ได้เลย จากความเป็นไปทั้งหมด ตัดกลับมาที่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ประเด็นคือเกมรอบรองมาดริดต้องเจอเปแอสเชของหนัก โดยที่สถานการณ์ล่าสุดเอ็มบัปเป้กลับมาลงสนาม แถมยิงประตูสุดสวยทันทีในแมตช์กับดอร์ทมุนด์เครื่องหมายคำถาม คือเกมกับเปแอสเชชาบี้อลอนโซจะจัด line up ตัวจริงแบบไหน ถ้าจะส่งเอ็มบัปเป้คู่วินิซิอุสและ drop กราเซียดาวซัลโวประจำรายการก็ดูใจร้ายไปหน่อย อย่างเกมกับเสือเหลือง อลอนโซเลือกเปลี่ยนวินิซิอุสออกก่อนกาเซียด้วยซ้ำ เรียกว่าการจัดทัพของอลอนโซแมตช์ต่อไป โดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุก นี่น่าติดตามเลยครับว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหน เพราะถึงตรงนี้ต้องไม่ลืมว่ากอนซาโลกาเซีย ไม่ใช่เด็กโนเนมคนเดิมเหมือนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์อีกแล้ว